รุ่นพี่ ผีนางรำ กระทู้เด็ดสยองขวัญ ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนโรงเรียนของผมได้สร้างบ้านเรือนไทยขนาดไม่ใหญ่มากนักขึ้น ลักษณะเป็นบ้านไม้สองชั้นชั้นบนและชั้นล่างจะมีโต๊ะไม้เก้าอี้ไม้เพื่อให้เด็กนักเรียนได้มานั่งพักผ่อนหรือมานั่งทำการบ้านร่วมกัน รอบตัวบ้านเป็นพื้นที่โล่งๆมีที่กั้นระเบียงทำจากไม้สูงประมาณเอวไม่มีการติดตั้งกำแพงที่ทึบสายตาในทุกๆด้าน ถ้าเป็นเด็กนักเรียนเก่าจะไม่ค่อยมีใครอยากไปนั่งเล่นที่นั่นมากนักแม้แต่เดินผ่านก็ไม่ค่อยอยากจะเดินผ่านกันสักเท่าไหร่ นั่นก็เพราะว่าพวกเรานักเรียนเก่ารู้ดีว่าสาเหตุที่แท้จริงที่โรงเรียนต้องสร้างบ้านเรือนไทยเอาไว้ที่ตรงนี้เป็นเพราะสาเหตุอะไร ในตอนนั้นผมเรียนอยู่ชั้นม สาม มีครูผู้หญิงคนใหม่สอนวิชาศิลปะได้เข้ามาสอนพวกเรา ครูท่านนี้ชื่อครูพลอย งานแรกที่ครูพลอยสั่งพวกเรานั่นก็คือ การให้พวกเราทั้งห้องออกไปนั่งสเก็ตรูปบ้านเรือนไทยหลังนั้นด้วยดินสอเพียงแท่งเดียวพวกเราต่างก็ตกใจกันเป็นอย่างมากทุกคนในห้องมองหน้ากันด้วยสีหน้าเลิกลัก ทันใดนั้นมีเสียงของหัวหน้าห้องตะโกนขึ้นมาว่า เออครูครับที่นั่นมีผีนะครับ หัวหน้าห้องพูดขึ้น แต่ ก็มีอีกเสียงหนึ่งพูดสวนขึ้นมาในเวลานั้นทันที ผีคนปัญญาอ่อนดิวะ ทุกสายตาต่างก็หันกลับไปมองยังต้นตอของเสียงที่อยู่บริเวณด้านหลังห้อง เสียงนั้นดังมาจากเพื่อนคนที่ชื่อโบ๊ทเพื่อนคนนี้ไม่ค่อยสนิทกับผมมากนักเพราะโบ๊ทค่อนข้างจะมีนิสัยเกเรมากที่สุดในห้องเรียนของเราและโบ๊ทเองก็เพิ่งเข้ามาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้ได้เพียงไม่กี่ปีจึงไม่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตครูพลอยจึงตัดบทพวกเรา ผีไม่มีหรอกหนานักเรียนรีบไปวาดรูปกันได้แล้วทุกคนในห้องต่างก็พากันออกจากห้องและไปยังบ้านเรือนไทยอย่างว่าง่ายแต่ก็ไม่เต็มใจมากนัก นักเรียนทุกคนนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านเรือนไทยต่างคนก็ต่างวาดรูปสเก็ตภาพตามที่ตนเองเห็นผมจำเหตุการณ์ตอนนั้นได้แม่นผมนั่งวาดรูปไปได้ไม่กี่นาทีสักพักมีผู้หญิง สองถึงสาม คนกรีดร้องเสียงดังลั่น ทุกคนต่างก็ตกใจ โดยเฉพาะครูพลอยครูสอนศิลปะคนใหม่ของโรงเรียนเรา ครูพลอยตกใจมากกว่าใครเพื่อนครูพลอยจึงรีบวิ่งเข้าไปปลอบนักเรียนกลุ่มนั้นในทันที ครูคะ หนูเห็นนางรำค่ะหนูเห็นผีนางรำค่ะ นักเรียนกลุ่มนั้นพูดด้วยเสียงสั่นเครือ แต่ ยังไม่ทันที่เรื่องราวจะสงบลง โบ๊ทเพื่อนนักเรียนเกเรเกิดอาการชักลงไปนอนชักดิ้นชักงออยู่กับพื้น ตอนนั้นเกิดเสียงดังเอะอะโวยวายขึ้น ผมได้แต่นั่งเกรงตัวแข็งทื่อนิ่งเงียบเพราะผมก็เห็นผีนางรำคนนั้นเช่นเดียวกัน ผมเห็นเธอร่ายรำอยู่บนชั้นสองของบ้านเรือนไทย ครูพลอยทำอะไรไม่ถูกแต่พวกเราก็โชคดีมากๆที่ครูโต มีคาบสอนวิชาพละอยู่ใกล้ๆกับพวกเราพอดีครูโตจึงได้รีบวิ่งเข้ามาหาพวกเรา หยิบพระออกจากคอพนมมือสวดคาถาอะไรสักอย่าง ทันทีที่ครูเอาพระแขวนคอโบ๊ทโบ๊ทหายชักในทันทีนอนมองซ้ายทีขวาทีเหมือนคนเพิ่งตื่น ครูโตและเพื่อนผู้ชายในห้องจึงช่วยกันพยุงโบ๊ทไปที่ห้องพยาบาล ครูพลอยพาพวกเรากลับห้องเรียนในทันทีหลังจากที่เกิดเรื่องขึ้น อีกไม่กี่วันต่อมาทางโรงเรียนได้มีการเชิญพระมาทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างมีข้าวปลาอาหารวางไว้อยู่หน้าบ้านเรือนไทยมีการเชิญพระเข้าไปสวดมนต์มีการผูกสายสิญจน์เอาไว้รอบบ้าน ซึ่งตัวผมเองคิดว่าน่าจะเป็นการทำบุญหรือไม่ก็เป็นการส่งวิญญาณผีนางรำตนนั้นครูพลอยโบ๊ทและกลุ่มเพื่อนที่เข้ามาเรียนใหม่เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา มารู้ความจริงจากพวกเรา ว่าเมื่อ หกถึงเจ็ด ปีก่อนตอนนั้นพวกเราเรียนอยู่ประมาณชั้นป สาม ถึงป สี่ ตอนนั้นยังไม่มีบ้านเรือนไทยหลังนี้แต่เดิมบริเวณนั้นเป็นห้องน้ำเก่า ผมจำได้แม่นวันนั้นเป็นวันก่อนปิดเทอมใหญ่ ก่อนที่พวกเราจะแยกย้ายกันกลับบ้าน วันนั้นที่โรงเรียนได้จัดงานเลี้ยงส่งพวกเราทุกคนจัดขึ้นอย่างสนุกสนานมีการแสดงจากนักเรียนจำนวนหลายชุดและมีการแสดงรำไทย หลังจากการแสดงรำไทยเสร็จพี่นางรำคนหนึ่งก็เกิดมีปากเสียงกับแฟนของพี่เขา และพี่นางรำคนนั้นก็หายตัวไป ส่วนแฟนของพี่นางรำก็ไม่ได้สนใจอะไรยังคงสนุกอยู่กับกลุ่มเพื่อนของตนเองต่อ จนตกเย็นก่อนจะกลับบ้านมีคนไปเจอศพของพี่นางรำผูกคอตายอยู่ในห้องน้ำเก่า ตำรวจมาเต็มไปหมดในตอนเย็นของวันนั้น เปิดเทอมใหม่มาอีกทีห้องน้ำแห่งนั้นก็ถูกทุบและกลายเป็นบ้านเรือนไทยอย่างเรียบร้อยสวยงามตอนปีที่พี่นางรำตายใหม่ๆพี่แกเฮี้ยนมากๆบางครั้งเดินเปลี่ยนห้องเรียนอยู่ดีๆหันหน้าไปมองบ้านเรือนไทยเจอพร้อมกันทั้งห้องก็มี ครูสอนหนังสืออยู่ดีๆแค่หันไปมองออกนอกหน้าต่างเพื่อพักสายตา กลายเป็นเจอผีพี่นางรำกำลังร่ายรำอยู่ก็เจอบ่อยๆลุงยามประจำโรงเรียนโชคร้ายเจอบ่อยหน่อยเพราะลุงยามต้องออกขับรถจักรยานเพื่อตรวจสอบความเรียบร้อยของโรงเรียนในช่วงเวลาตอนกลางดึก ลุงยามบอกว่าบางคืนได้ยินแค่เสียงดนตรีไทยแต่บางคืนก็เห็นเป็นผีนางรำร่ายรำอยู่ที่บ้านเรือนไทยหลังนั้น และอีกหนึ่งเหตุการณ์ตอนนั้นมีครูสอนเด็กป หนึ่งกำลังสอนสอนอยู่เด็กป หนึ่งบางคนชี้ออกไปนอกหน้าต่างครูคะมีคนรำอยู่ที่บ้านเรือนไทยครูก็ยื่นหน้าออกไปมองแต่ก็มองไม่เห็นไม่มีใครทำอะไรอยู่ที่นั่นนะแต่เด็กบางคนกลับยืนยันหนักแน่นว่าผมว่าหนูเห็นมีคนรำอยู่ตรงนั้นจริงๆแต่เพื่อนบางคนก็กลับมองไม่เห็น ส่วนตัวของผมเองก็เจอผีพี่เขาอยู่บ่อยๆตอนที่พี่เขาตายใหม่ๆยอมรับเลยว่ากลัวมากกลัวจริงๆ ตอนนั้นพ่อของผมรู้เรื่องเข้าท่านจึงสอนให้ผมสวดคาถาอาวุธห้าประการของหลวงพ่อเดิมและสอนให้ผมแผ่เมตตาให้กับผีพี่นางรำตนนั้น หลังจากนั้นเป็นต้นมา ผมก็เจอผีพี่นางรำบ้างนานๆครั้งจนมาเจอครั้งล่าสุดตอนที่เจอกับครูพลอย หลังจากวันนั้นหลังจากที่โรงเรียนนิมนต์พระมา ผมก็ไม่เจอผีพี่นางรำอีกเลย